เดี๋ยวนะตอนนี้29เผื่อกรีดมันจะเป็นกี่นาที
มันเหลือรากโคน
นี่มันเหลือก็ราดโคน
รากโคน ถ้าสมมติอยากให้มันจะช่วยในเรื่องรากมันจะกินอาหาร
แล้วคุณทิพย์ผสมโสมแดงกับน้ำเท่าไหร่ที่ป้ายหน้ายาง
20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตร
ยางทุกต้นยาง
ค่ะทารอบนึงแล้ว
ทาแล้ว ทาไปรอบหนึ่งแล้วแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
1 นาทีแล้ว
น้ำยางมันจะข้นกว่าเดิมค่ะ
ลอง
น้ำยางอ๋อนี่เราเก็บไปแล้วนะเนี่ยเขาเก็บไปแล้ว
น้ำยางข้นกว่าเดิม
อ๋อ
แล้ว
อันนี้เก็บเมื่อเช้า
ได้มันข้อดีของโสมแดงที่ใช้กับยางแล้วได้ยังไงบ้าง
เออที่ขายเมื่อเช้า
ปกติ ทาตอนช่วงหน้าฝนมันแต่ก่อนมันจะไม่ค่อยออกน้ำยางมันจะ ใส
น้ำยางมันใสเมื่อก่อนนี้ก่อนใช้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะพอทาไปแล้ว
ตอนนั้นได้15 มีด15 มีดแล้วค่อยถึงจะเก็บได้
15 มีดค่อยเก็บ
ก่อน ใช่ก่อนที่จะใช้ตัวนี้ค่ะ
15 มีดเล่น
ใช้แล้ว
6 มีด
6 มีดเก็บขายได้
ค่ะ เก็บขายได้แล้วน้ำยางมันก็ข้นก็คือมันจะได้น้ำหนักกว่าเดิม
น้ำหนักดีขึ้น
ใช่
อันนี้เราทดลองป้ายก่อนเพิ่งได้1 นาที
อันนี้ก็คือทดลองวิธีใช้
อันนี้ เรา
พิสูจน์
ทาให้เห็นนะคะคือของจริงทาจริงนะคะผสมแล้วก็ป้ายหน้ายาง
เออ
แล้วเราจะลองกรีดให้ดูนะคะกรีดยางนะ <laughs> แล้วจะลองกรีดดูว่าน้ำยางจะ
แล้วหน้ายางมันจะนิ่ม
ออกมายังไงนะคะติดตามอีกช่วงต่อไปค่ะ
2 นาที อันนี้เราแค่2 นาทีนะคะป้ายหน้า
เพิ่งจะป้ายไป
2 นาที
สักครู่นี่เอง2 นาที ออกมาแล้วดูน้ำยางสิ
แล้วลองกรีดดู
ก็เห็นชัดไหมคะน้ำยางหยดดิ้งติ้ง เนี่ย
อุ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ได้หยดเลยนะมันออกแบบฟิว
เออ
อะไร เนาะ
แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนอากาศเย็นๆมันยิ่งจะออก
ไลเลยนะ
ไหล
ค่ะ
อันนี้เวลาเที่ยงเรากรีดพิสูจน์
เที่ยงอัน
โอเคแล้วเที่ยง
ตอนเที่ยงนะคะบอกด้วย
นี้เที่ยงพอดีนะคะ 12 นาฬิกา
เอออันนี้
อาหารชูกำลังพืช
ทำผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำซ้ำปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้ไม่คุ้มเสีย
โอ้ต้นนี้ออกเยอะมากเลยเนาะ นั่นดีเด่นเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไป
ไหลลิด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 
ใช้นี่เลยโสมแดง อาหารชูกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจากธรรมชาติ
หน้ายางอะนะจากไอ้ท่อนที่ ใช้สมแดงเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะนี่เนาะ
100%ช่วยให้พืชโตเร็ว ลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่งช่วยลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้
อันนี้ข้างบนไม่ได้ใช้
ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ร้อยคำยืนยัน
ขนาดตอนนี้เวลาเที่ยงกลางวันนะเนาะมันยังออกดิดดิด
พันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดง
โอเคเลย
คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาโทรศัพท์
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โสมแดงสกัดจัดมาให้พันธุ์พืชไทย เป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็งแรงโสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่ง แค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไปหมด
อาหารชูกำลังพืช
โสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่ง
กรีดไปเรื่อยเลยทีเนี้ย 3 ต้น4 ต้น
แค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไป
โอเคเพิ่นเห็นว่าเวลาเที่ยงนะน้ำยางมันยังออกดีเพิ่นเลยกรีดตั้งหลายต้นเลย
หมด
เออ คนสวยเคยเห็นไหมคะต้นยางนะคะ
โสมแดงสกัดเพื่อพันธุ์พืชทุกๆแห่ง
ต้นสมบูรณ์ออก
แค่เติมโสมแดงต้นไม้งอกงามไปหมด
อาหารชูกำลังพืช